สวัสดีครับ คลิปนี้ครูพูดถึงเรื่องแบบจำลองอะตอมนะครับ แต่ว่าเป็นแบบจำลองอะตอมที่เราใช้กันในปัจจุบัน แต่ว่าถ้าสมัยโบราณก็จะเรียกว่าเป็นแบบจำลองอะตอมแบบกลุ่มหมอกนะครับ ซึ่งจะบอกว่าใครเป็นคน คิดค้นเนี่ยก็คงจะลำบาก เพราะว่าเกิดจากการพัฒนาของนักวิทยาศาสตร์หลาย ๆ ท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแม็กซ์แพลงก์บ้างนะครับบอร์ด้วยนะครับ แล้วก็โชดิงเจอร์ด้วยนะครับ หลาย ๆ ท่านนะครับ แต่ว่า จากการทำสมการคลื่นของโชดิงเจอร์เนี่ยครับเขาก็จะสามารถแก้สมการที่ว่าเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นเลขควอนตัมขึ้นมา ซึ่งมันมีอยู่ทั้งหมด 4 ชนิดนะครับ ได้แก่ N L M แล้วก็ S นะครับ N ก็คือเลขควอนตัมหลักนะครับเขาจะใช้สัญลักษณ์เป็น 1 2 3 นะครับ ระดับพลังงานที่ 1 ก็เรียก n เท่ากับ1นะครับ บางทีก็เรียกว่า k shell นะครับ n เท่ากับ2ก็เรียก L shell K L M N ไปเรื่อยๆนะครับ นี่เรียกเลขควอนตัมหลัก นะครับ principal quantum number ส่วน L นะครับก็คือควอนตัมย่อย หรือเขาเรียกว่าเป็น orbital นะครับ ซึ่ง L เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ n ลบ1ความหมาย เช่น ถ้า n เท่ากับ1 L ก็จะมีได้เท่ากับ0ถูกไหมครับ ถ้า n เท่ากับ2 L ก็มีได้เลข 0 กับ 1 ถูกไหมครับ ซึ่ง L 0ก็คือ S orbital L เท่ากับ1ก็คือ P orbital L เท่ากับ2ก็ D L เท่ากับ3ก็ F L เท่ากับ4ก็ G นะครับ ซึ่ง orbital แต่ละ orbital ก็คือ orbital คือหมายถึงที่อยู่ของอิเล็กตรอนก็จะมีรูปร่างแตกต่างกันออกไปนะครับ S orbital ก็จะเป็นวงกลม P orbital ก็เป็นดัมเบล ซึ่งเราสามารถ search ดูได้ว่ารูปร่างของ orbital แต่ละอันเป็นแบบไหนบ้าง ครูสอนหน่อยหนึ่งดีกว่าในการ search หารูปร่างของมันนะครับ เราจะได้ฝึกการสืบค้นด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าฟังแต่ของครูอย่างเดียวก็ลองสืบค้น แล้วก็มีรูปสวยๆดูก็เข้า Google นะครับ พิมพ์เลย S orbital ง่ายๆแบบนี้นะครับ shape นี่มีให้เรียบร้อยละไหนล่ะเมาส์ครู นะครับ กด image นี่ เห็นไหมครับ นี่ S orbital 1S 2S 3S เป็นแบบนี้ นะครับ ก็ ในนี้มันก็ต่อไปมันก็มี P ด้วยแหละ งั้นครูค้นจากตรงนี้เลยละกัน นะครับ P orbital มีอยู่ 3 แบบเห็นไหมครับ px py pz คนนี้ล่ะ คนนี้เป็น d d มีอยู่ 5 แบบเห็นไหมครับ dxy dyz dxz dx กำลังสองลบ y กำลังสอง dz กำลังสอง นะครับ f กับ orbital ก็ไปหาเอาเอง เห็นไหมครับ รูปร่าง orbital เป็นแบบนี้ กลับมาเลขควอนตัมของเราดีกว่านะครับ ควอนตัมมีอยู่ทั้งหมด 4 แบบนะครับ N L M S เมื่อกี้ครูพูดถึง N ละเลขควอนตัมหลักนะครับ L พูดถึงควอนตัมย่อยนะครับ หรือว่าเป็น orbital angular momentum quantum number นะครับ ส่วน M เนี่ยเรียกว่าควอนตัมแม่เหล็กนะครับ เป็น magnetic quantum number M ก็จะมีค่าเท่ากับลบ L ลบ L บวก1ไป0เป็น L ลบ2 L ลบ1 L เดี๋ยวเป็นยังไงค่อยว่ากันนะครับ มีจำนวนเท่ากับ 2L บวก1แล้ว S ก็คือเลขควอนตัมสปินนะครับ เขาจะแทนลูกศรชี้ขึ้นว่าเป็น spin up ตัวนี้ก็เป็น spin down ใช้สัญลักษณ์เป็นบวก1ส่วน2ลบ1ส่วน2นะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้า n เท่ากับ 1 ก็คือ L มีค่าเท่ากับ n ลบ1ถูกไหมครับ ก็คือมี 0 ค่าเดียว m ก็คือ 0 นะครับ ส่วน s ก็คือบวก1ส่วน2กับลบ1ส่วน2นะครับ งั้นในออร์บิทัลที่เรียกว่า 1s ก็จะมีจำนวนอิเล็กตรอนบรรจุได้เท่ากับ 2 ตัว ใน n เท่ากับ 2 ถูกไหมครับ ก็มี L ได้ทั้งหมด 2 ค่านะครับ ก็คือ L เท่ากับ 0 กับ L เท่ากับ 1 ถูกไหมครับ L มีค่าเท่ากับ n ลบ1นะครับ ตั้งแต่ 0 ถึง n ลบ1นะครับ ถูกไหม n เท่ากับ 3 พูดไปต่อไปหน่อยนะ จะได้ทวนความจำเราก็มี L ก็จะมีค่าเท่ากับ 0 1 2 n เท่ากับ 4 L ก็จะมีค่า 0 1 2 3 เป็นต้นนะครับ L เท่ากับ 0 M มีเท่ากับเท่าไหร่ 2 L บวก 1 ตั้งแต่ลบ L 0 ไปเรื่อยๆจนถึง1จนถึง L นะครับตัวอย่างเช่นตัวนี้ก็จะเป็น 1 ใช่ไหมครับ ก็เป็นลบ1 0 1 เห็นไหมครับ มีทั้งลบ1ส่วน2บวก1ส่วน2ใน p orbital นะครับ ก็จะมีได้เท่ากับ 6 กับอีก 2s กับอีก 2 นะครับ รวมกันก็เป็น 8 นี่คือตารางง่ายๆ ไม่รู้พูดแบบนี้เข้าใจหรือเปล่า นี่คือเป็นตัวอย่างเฉยๆ ครูดูตัวอย่างข้อสอบแล้วกันนะครับ ให้พวกเราจำตัวนี้ไว้ก่อนนะครับจำตัวนี้ไว้ก่อนจำตัวนี้ไว้ก่อน แอบดูคำถามเขานิดนึงก่อนอันนี้เป็นแบบฝึกหัดนะครับ ตัวอย่างเช่นโครเมียม 24 มีการจัดเรียงตอนระดับ 3d5 ไอ้ 3d5 ที่ว่านี้เขาหมายถึงอะไรนะครับเขาถามง่ายๆแบบนี้ครูกลับไปตรงนี้นะ 3d5 เขาพูดถึง 3D5 draw ตัว 3 ตัวนี้ครับ นี่คือเลขควอนตัมหลักนะครับ งั้นเลขควอนตัมหลักก็จะมีค่าเท่ากับ 3 ถูกไหมครับ เท่ากับ 3 L มีค่าเท่าไหร่บ้าง ก็จะมีค่าเท่ากับ n ลบ 1 ก็มีค่าได้ตั้งแต่ 0 1 แล้วก็ 2 เหมือนที่เขาเขียนเลย ถูกไหมครับ 0คืออะไร คือ S คือ P คือ D งั้นตอบแบบนี้นะครับว่าใน D ก็คือ L เท่ากับ 2 นะครับงั้นพลังงานหลัก N เท่ากับ 3 นะครับ D ก็คือ SPD ถูกไหมครับ L เท่ากับ 2 นั่นเอง งั้นข้อนี้แอบเฉลยให้แล้วความจริงอยากจะให้เป็นการบ้านก็คือ n เท่ากับ 3 แล้วเลขควอนตัมโมเมนตัมเชิงมุมก็คือ L เท่ากับ 2 ตอบเป็นแบบนี้ ทันไหมครับ ครูยกตัวอย่างอีกอันนึงแล้วกัน เพื่อความเข้าใจเป็น 2p แล้วกัน ยกตัวอย่างเป็น 2p 2p เลขควอนตัมหลักเท่าไหร่ครับ n เท่ากับ 2 ถูกไหมครับ L เท่ากับ 1 ถึงจะเป็น p ถูกไหมครับ ทันไหม 4f n เท่ากับเท่าไหร่ครับ n เท่ากับ 4 L เท่ากับเท่าไหร่ครับ f orbital L เท่ากับ 3 ทันไหมครับ ง่ายๆแบบนี้ ส่วนอันนี้ข้างบนนี่คือจำนวนอิเล็กตรอนที่อยู่ในออร์บิทัลนั้นๆนะครับ พูดซะเยินยาวเลยแต่ว่าสรุปไม่ง่ายข้อสอบออกง่ายๆแบบนี้นั่นเองนะครับ ถามเรื่องควอนตัมหลักกับควอนตัมเชิงมุมนะครับ ก็คือถามถึง n กับ L เป็นหลักนะครับ ทันไหมนะครับ งั้นการแก้สมการชโรดิงเกอร์นะครับ ให้เลขควอนตัมทั้งหมด 4 ค่า n L M S นะครับ ควอนตัมหลักนะครับ ควอนตัมย่อยนะครับ หรือว่า subshell quantum number หรือว่าควอนตัมโมเมนตัมเชิงมุมนะครับ แล้วก็ควอนตัมแม่เหล็ก แล้วก็ควอนตัมสปินนะครับ ตัวอย่างครูก็มีให้เรียบร้อยแล้วในตารางอันนี้นะครับ ข้อสอบก็มีให้เรียบร้อยแล้วงั้นคลิปนี้ครูจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ